ดุต่างๆนะคะนักเรียนไปดูสไลด์พร้อมๆกันค่ะดูสิคะว่าวิธีการทดลองนั้นเป็นไง อ่ามีวิธีการทดลองยังไงบ้างโอ้โหวันนี้น้องแมวเหมียวของเราอารมณ์ดีค่ะนักเรียนค่ะหวังว่าทุกคนคงจะเรียนอย่างมีความสุขนะคะเอ้าเรามาทำการทดลองต่อไปนี้นะคะเรามาเลือกใช้วัสดุอย่างไรจึงจะเหมาะสมและปลอดภัยนะคะวิธีการทดลองค่ะ มีวิธีการทดลองนะคะทำยังไงเอ่ยเอาอ่านดังๆเลยค่ะ โอ้โหเก่งมากเลยนะคะอ่านได้เสียงดังฟังชัดตัดวัสดุต่างๆวัสดุต่างๆในที่นี้ก็จะมีผ้ามีกระดาษเยื่อนะคะกระดาษเยื่อหรือกระดาษทิชชู่นะคะผ้ากระดาษเยื่อพลาสติกแล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะตัดให้มีขนาดและความยาวเท่ากันจะเท่าไหร่ก็ได้แต่มีข้อแม้ว่าต้องมีขนาดและความยาวเท่ากันนะคะเสร็จแล้วทำยังไงต่อไปดูข้อที่สองค่ะ อ่านค่ะ นำวัสดุวางบนขอบจานเอ๊ะไปดูภาพสิยากไปหรือเปล่า ยากไหม ไม่ยากนะคะไม่ยากเลยนะคะนำวัสดุวางบนขอบจานเห็นไหมคะวัสดุสี่อย่างอันนี้ผ้ากระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษเยื่อแล้วก็พลาสติกวางไว้แล้วที่ขอบจานแล้วทำยังไงต่อไปดูข้อที่สามค่ะ อ่าเขาบอกว่าให้หยดน้ำสีลงตรงกลางจานนะคะให้ท่วมปลายของวัสดุ พร้อมๆกันสังเกตการเปลี่ยนแปลงทันที สังเกตการเปลี่ยนแปลงทันทีนั่นหมายถึงว่าเมื่อน้ำสีนะคะไหลไปที่ วัสดุของเราทั้งสี่ชนิดการเปลี่ยนแปลงทันทีเกิดอะไรขึ้น นะคะมีการซึมผ่านหรือไม่ซึมนะคะอันนี้ต้องคอยสังเกตดูหลังจากนั้นทำยังไงต่อข้อที่สี่ค่ะ อ่าตั้งไว้ต่อไปอีกสามนาทีสังเกตและบันทึกผลอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นการสังเกตของเราจะสังเกตอยู่สองครั้งด้วยกันนั่นก็คือเมื่อวัสดุนั้นสัมผัสกับ น้ำสีนะคะสังเกตทันทีเกิดอะไรขึ้นเมื่อสัมผัสปุ๊บเป็นยังไงนะคะซึมหรือไม่ซึมนะคะพอข้อที่สี่เขาบอกว่าให้ตั้งต่อไปอีกสามนาทีสังเกตแล้วก็บันทึกผลนะคะเราไปดู การทดลองเราไปทำการทดลองกันเลยดีไหมคะ อ้าวดีดีดีนะคะถ้าดีตามคุณครูมาทางด้านนี้ค่ะ อ่ามาดูวัสดุของเราพร้อมหรือเปล่าเอ่ยวันนี้ ดูนะคะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ฮะ ฮะ เอามีวัสดุสี่อย่างค่ะนั่นก็คือหนึ่ง ผ้าค่ะผ้า สอง อ่ากระดาษเยื่อค่ะหรือกระดาษทิชชู่ลูกทิชชู่ไม่ใช่เช็ดชู่ลูกอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไร คะไม่ใช่กระดาษเยื่อสิอันนี้อันนี้อันนี้ เขาเรียกว่าพลาสติกค่ะลูกเป็นถุงนะคะเป็นถุงพลาสติกคุณครูตัดมา แล้วก็อะไรคะ อ่าเขาบอกว่าให้มีขนาดและความยาวเท่ากันขนาดน่าจะได้แล้วนะคุณครูว่าคุณครูตัดมาขนาดหนึ่งนิ้วค่ะ น่าจะได้แล้วแต่ความยาวเท่ากันไหม เท่ากันไหมไม่เท่าทำยังไงดี ก็ตัดสิคะนักเรียนในเมื่อความยาวไม่เท่าเราก็ต้องตัดให้มันเท่ากันทำไมต้องใช้ความยาวเท่ากัน เพราะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราต้องการเปรียบเทียบ นะคะเพราะเราต้องการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบอะไรเปรียบเทียบการซึมผ่านของ น้ำถ้าเกิดว่ามันซึมได้เท่ากันปรากฏว่าซึมปึ๊บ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 ขึ้นมาอ้าวสุดแล้วแต่อันนี้ยังซึมไม่หมดเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้อง ตัดค่ะเราจึงต้องตัดเอาให้มีความยาวเท่ากันนะคะ ไม่ว่ามันจะยาวแค่ไหนนะคะแต่มีข้อแม้ว่าต้องให้ยาวเท่ากันอ้าวเท่าแล้วดูพลาสติกสิ พลาสติกตัดออกอีกนิดนึง อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ้าวดูกระดาษหนังสือพิมพ์สิอันนี้ครูตัดมาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วแต่ความยาวเราไม่วัด ที่แน่ๆนะคะความยาวเราจะต้องเท่ากันอ้าวเท่ากันแล้ว สี่อย่างค่ะ ทำไงต่อล่ะวิธีการทดลอง คะเทน้ำสีเลยเหรอ คะเขาทำไงก่อนคะ ฮะอ๋อเอากระดาษวางบนขอบจาน นักเรียนไม่ต้องไปมองหาจานข้าวจานกินข้าวนะวันนี้คุณครูใช้ตัวนี้แทนค่ะ นะคะเป็นแผ่นเพลทที่อยู่ในห้องวิทยาศาสตร์นะคะ อ่าวางไว้บนขอบจาน วางมันลงไป วางมันลงไป เทเลยเยอะเทเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะทำไง โอ้ถ้าเทเลยตอนนี้ทำไงล่ะมันจะเป็นยังไงลูกมันก็คงจะไหลซึมไปที่ผ้าปูด้านนอกถูกไหม เราต้องหาอุปกรณ์ช่วยค่ะ นะคะเราอยากดูเราอยากรู้ว่ามันไหลซึมเป็นยังไง เราต้องหาอะไรมา วางไว้ด้านบนแบบนี้ นะคะโอ้โหเป็นไงคะ มากจังเลยเหลือยาวจังเลยเอ้าเราก็หดหดถอยถอยเข้ามาอีกหน่อยนึงนะคะหาจานรองเลยดีกว่านะคะเพื่อป้องกันการซึม นะคะ อ่ะ ทีนี้เวลานักเรียนวางบนขอบจานนะคะต้องให้เหลือปลายที่ออกมาเนี่ยให้มันเหลือเท่ากันนะนักเรียนนะ ให้มันเหลือเท่ากันลูก บางที่เป็นไง วางแล้วเหลือไม่เท่ากันไม่ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนผ้าผ้า อ่ะน่าจะได้แล้วได้ยังคะ เอาได้แล้วนะคะเราเทเลยดีไหมดีไหมคะ อ้าวดีนะคะตอนนี้รอดูนะคะ คุณครูเทแล้วเป็นน้ำสีแดงค่ะ สังเกตทันทีนะสังเกตทันทีอย่าลืมสังเกตทันทีระหว่างกระดาษเยื่อผ้าพลาสติกแล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะเทค่ะหนึ่งสองสาม ปืด เกิดอะไรขึ้นกระดาษเยื่อค่ะดูกระดาษเยื่อ ซึมไหมคะ ซึมผ้าค่ะซึมไหมคะ ซึมไม่ซึม ซึมไม่ซึม ซึมไหม เอาขอภาพที่ชัดเจนอีกอีกนิดนึงค่ะ ขอภาพชัดเจนอีกนิดนึงค่ะกระดาษเยื่อซึมไหม อ่าซึมจะถึงปลายอยู่แล้วนักเรียนใครมองไม่เห็นเห็นไหมคะเนี่ยมันไหลซึมมาจะถึงปลายกระดาษเยื่ออยู่แล้วเห็นไหมคะ นี่ยังไม่ถึงนาทีเลยยังไม่ถึงนาทีเลยไปดูผ้า ไปดูผ้าซึมไหม ซึมหรือไม่ซึม ซึมสิคะนักเรียนซึมแต่เป็นไงคะ ไหลซึมดีเท่ากับกระดาษเยื่อไหม ไม่เท่านะคะไปดูกระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ ซึมไหมคะ อ่าจริงๆแล้วซึมค่ะดูทางด้านนี้ก็ได้นี่น้ำอยู่ในระดับนี้น้ำอยู่ในระดับนี้แต่ว่าที่เปียกๆมันเปียกมาถึงตรงนี้แล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่มันเปียกมาถึงนี่แล้วแต่พลาสติก เป็นไงคะมองเห็นไหมว่าซึม ไม่ซึมผ่านนะคะอ้าวเราตั้งทิ้งไว้นะคะกระดาษเยื่ออยู่ทางไหนเอ่ยกระดาษเยื่ออยู่ทางนี้ กระดาษเยื่อกระดาษเยื่อซึมผ่านมาแล้วซึมผ่านปรากฏว่าตอนนี้กระดาษเยื่อเป็นยังไง อ่ามีหยดน้ำค่ะมีหยดน้ำเกิดขึ้น นะคะมีหยดน้ำไหลมาที่ด้านล่างนะคะด้านล่างของจานนะคะ อ่า ส่วน ผ้าก็เริ่มไหลซึมมาเรื่อยๆค่ะ กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ตามมาติดๆค่ะเอ๊ะนี่ถ้าให้เรียงลำดับนี้ทำได้ไหมเนี่ย ทำได้เปล่า ได้น่าจะได้เนาะ อ่าเราดูกันไปเรื่อยๆค่ะ กระดาษหนังสือพิมพ์ซึมมาเยอะแล้วนักเรียน พลาสติกซึมไหม เวลาผ่านไปพลาสติกซึมไหมคะ ดูกระดาษหนังสือพิมพ์นะ เห็นไหมคะซึมมาถึงนี่แล้ว พลาสติกยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย นะคะ ตอนนี้มีน้ำด้วยนักเรียนมีน้ำหยดอยู่ที่ปลายของกระดาษเยื่อค่ะ นะเอาเอาบางคนไม่เห็นคุณครูขออนุญาตนะคะ อ่า เดี๋ยวว่าคุณครูน้ำหยดตรงไหนตอนนี้เราพับขึ้นไปได้เพราะว่ามันซึมผ่านหมดแล้ว นะคะ มีหยดน้ำไหมคะกระดาษเยื่อมีไหมอ่ะหยดแล้วเห็นไหมคะ พลาสติกมีไหม ไม่มีผ้ามีไหม ผ้ามีหยดน้ำไหมคะ ไม่มีหยดน้ำแต่ถามว่าน้ำซึมผ่านไหม ซึมผ่านกระดาษหนังสือพิมพ์ล่ะคะซึมผ่านไหม ซึมหรือไม่ซึม ซึมค่ะซึมค่ะนี่เปียกมาถึงนี่แล้วนักเรียนเปียกมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทั้งๆที่น้ำอยู่ด้านล่างแต่ถุงพลาสติกเป็นไง โอ้เวลาผ่านไปสองนาทีสามนาทีก็ยังอยู่ที่เดิม ถ้าเราตั้งทิ้งไว้ทั้งวันพลาสติกมันจะซึมไหมคะ ซึมหรือไม่ ไม่ซึมอ้าวแล้วถ้าตั้งผ้าทิ้งไว้ทั้งวัน นักเรียนคิดว่าเป็นยังไง ซึมนะคะเห็นไหมตอนนี้มันก็ไหลซึมมาเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าที่ผ้ามีหยดน้ำไหมคะ ไม่มีนะคะผ้าไม่มีหยดน้ำแต่ที่มีหยดน้ำคือ
กระดาษยืด
กระดาษเยื่ออย่างเดียวแสดงว่าน้ำไหลซึมผ่านกระดาษเยื่อได้ดีไหม อะไรดีที่สุด กระดาษเยื่อดีที่สุดนะคะรองลงมาคืออะไร ผ้าค่ะรองลงมาคืออะไร กระดาษหนังสือพิมพ์และไม่ซึมเลยคืออะไร ถุงพลาสติกนี่คือวัสดุทั้งสี่นะคะเราเปรียบเทียบการไหลซึมผ่านของน้ำผ่านวัสดุทั้งสี่ผ่านกระดาษเยื่อผ่านผ้าผ่านกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็ผ่านพลาสติกนะคะจะเห็นได้ว่าน้ำนั้นไหลซึมผ่านได้ไม่เท่ากันนะคะด้วยเหตุผลนี้จึงมีการนำทั้งหมดนี้นะคะไปประดิษฐ์ของเล่นของใช้ที่แตกต่างกันออกไปไม่ใช่ว่าไอ้ที่น้ำไม่ซึมไม่มีประโยชน์ไม่ใช่นะไอ้ที่น้ำซึมไม่มีประโยชน์ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์ค่ะนักเรียนแต่จะเป็นยังไงนั้นตอนนี้เราไปบันทึกผลการทดลองกันก่อนดีกว่าค่ะนักเรียนหยิบแบบบันทึกกิจกรรมของเราขึ้นมาค่ะแล้วเปิดไปในหน้าที่ หน้าที่ สามสิบเจ็ดค่ะ อ้าวหน้าสามสิบหกเป็นวิธีการทดลองนะคะเราทำไปแล้วหน้าสามสิบเจ็ดเป็นบันทึกผลการทดลองมีตารางบันทึกผลการทดลองนะคะให้นักเรียนเขียนวันที่ให้